สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ เราทราบแล้วว่า for loop เนี่ย ในส่วนของ control section ของมันเนี่ย ซึ่งก็คือใน parenthesis ตรงนี้นะครับ มันประกอบไปด้วย 3 expression expression แรกก็คือตัว initialization ใช่ไหม แล้วก็อันที่ 2 นี่ก็คือ test condition แล้วก็ตัวที่ 3 นี่ก็คือตัว update expression แล้วคำว่า expression คืออะไรทำไมเราจะต้องเข้าใจด้วย expression นี้นะครับ ในเมื่อคุณเข้าใจแล้ว คุณก็สามารถควบคุมตรงนี้ได้อย่างที่ใจต้องการนะครับ expression เนี่ยมันหมายความว่าอะไร expression เนี่ยก็คืออะไรก็ได้ที่มีค่าในตัวมันเอง อย่างสมมุติว่า 10 แบบนี้นะครับ 10 ก็คือ expression ตรงนี้ผมจะปิดก่อนนะครับ ผมจะลบ for loop ตรงผมจะ comment ตรงนี้ก่อน แล้วก็ 12 บวก 4 ก็คือ expression 8 คูณ 9 ก็คือ expression expression นี้ก็คือค่าของมันก็คือ 10 ส่วนตัวนี้ค่าของมันก็คือ 16 ตรงนี้ก็เป็น 72 แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ แบบนี้ครับ สมมติว่าผมมี x x เท่ากับ 75 ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็คือ expression โดยที่ค่าของมันก็เท่ากับ 75 C++ เนี่ยเขาให้ความหมาย assignment operator เนี่ยให้ return ค่าให้เท่ากับค่าที่อยู่ด้านซ้าย ในที่นี้ก็คือว่าตอนแรก compiler มันจะ assign 75 เนี่ยให้เท่ากับให้ x เนี่ยให้เท่ากับ 75 ก่อน ดังนั้นไอ้ค่าที่ x ถืออยู่เนี่ยก็คือค่าของstatement ตัวนี้นะครับ ดังนั้นใน for loop เนี่ยคุณจะใช้อะไรก็ได้ สมมุติว่าในที่นี้คุณจะต้องการ print ตัวเลขใช่ไหมครับ1ถึง10 นะครับ ก็เป็น int i เท่ากับ 1 ในขณะที่ i น้อยกว่าเท่ากับ 10 แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น i plus plus ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะลบ semicolon ออกซะ แล้วผมก็จะ print i ออกมา end line มันซะ เนี่ยนะครับ i เท่ากับ 1 ในขณะที่ i น้อยกว่าเท่ากับ 10 i น้อยกว่าเท่ากับ 10 ในตรงนี้ใช่ไหม10 บวก 9 ลบ 8 ลบ 1 แบบนี้ก็คือแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็หมายความว่า10 ถูกไหม9ลบ1ก็คือ 8 8ลบ8ก็คือ 0 ตรงนี้ก็คือ 10 ตรงนี้ i plus plus ก็คือ i เท่ากับ i บวก 1 แต่ว่า 1 ตรงนี้คุณจะเปลี่ยนเป็นให้เป็น 9 หาร 9 แบบนี้ก็ได้ ซึ่งนี่นะครับ ถ้าผมรันมาแล้วก็จะได้มันก็จะปริ้นตั้งแต่ 1 จนถึง 10 นะครับ ผมจะลองรันโปรแกรมตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้1ถึง10 ดังนั้น expression เนี่ยก็อย่างที่บอกไว้ขอย้ำกันอีกทีนึงก็คือว่าอะไรก็ได้ที่มีค่าในตัวมันเองนะครับผม ส่วนในตรงนี้คืออะไรแบบนี้นะครับ สมมติว่าผมจะมี int y นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ int x x เท่ากับ วงเล็บ y เท่ากับ 4 แล้วก็บวก 5 แบบนี้นะครับ ผมจะลอง print x ออกมาก่อน แล้วก็ end line มันซะ แล้วก็จะ print y ออกมา แล้วก็ end line มันซะ คุณว่ามันจะ print อะไรขึ้น อย่างแรกมันก็จะต้อง print x ก่อนใช่ไหม x ของเราเท่ากับ 9 แล้วก็ y ของเราเท่ากับ 4 นะครับ ผมจะลองรันดู เรามาอธิบายกันก่อน เพราะว่าตอนแรก x เนี่ย มันจะทำในวงเล็บก่อน ถูกหรือเปล่า ในเมื่อ y เท่ากับ 4 โอเค y เท่ากับ 4 นะ ดังนั้นมันก็จะ return ค่าตรงนี้เท่ากับ 4 ถูกไหม มันก็จะมองทั้งหมดว่าเป็นเท่ากับ 4 เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ไงว่า C++ เนี่ยเขาจะ return ค่าที่อยู่ด้านซ้ายมือของ assignment operator หรือเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยนะครับ ก็คือค่าที่ y มันถืออยู่ มันคืออะไรก็คือค่าตรงนั้นแหละที่ return มา ดังนั้น y มันถือ 4 อยู่ใช่ไหม ตรงนี้มันก็คือ4บวก5 4บวก5ก็เท่ากับ 9 ดังนั้นมันก็จะไป assign ให้เท่ากับ x แบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าผมจะ print ตัวนี้ออกมาดู นี่นะครับ ผมก็จะได้ x ผมก็จะได้ 9 9 แล้วก็ 4 แบบนี้ครับ ผมจะปิดตัวนี้ก่อน แล้วผมก็จะลองรันตัวนี้ดูแป๊บหนึ่งผิดตรงไหน ตรงนี้ที่ผิดก็เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันมีค่า precedence operator มากกว่า ตรงนี้มากกว่าเท่ากับแบบนี้นะครับ ดังนั้นในเมื่อผมต้องการให้เท่ากับมัน execute ก่อน ผมก็จะต้องใส่ parenthesis ตรงนี้นะครับ จากนั้นถ้าผมรันตัวนี้ดู มันก็จะ assign ค่าตัวนี้เสร็จใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะ print ค่าที่ x ถืออยู่ ดังนั้นค่าที่ x ถืออยู่ ซึ่งบรรทัดนี้กับบรรทัดนี้ก็จะต้องเท่ากันนะครับ ผมก็จะใส่ end line ตัวนี้ไปซะนี่นะครับ ผมจะลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ 999 994 แบบนี้นะครับ ครับผมสำหรับในวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้ครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ